โอเคแล้วครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของเซเลสเตสคัมเซผสมกับเหล่าเจ๊คัมมีซิมอลลักเกนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าเลยนะครับผมก็คือมีอยู่วันหนึ่งก็คือ ไอเซเลสเนี่ยเขาก็ไปอยู่ขึ้นบนอะไรนะ บนยอดฟ้านะครับ แล้วก็เจอกับโซเลสกับเซเลสนะครับ แล้วก็เขาไปเจอกับซอเลส ซอเลสก็ทักไปว่าคุณมาจากไหนหรอผมไอเซเลสก็บอกว่าผมก็มาจากเซเลสเตสคัมเซ เอาไอซอเลสก็งงอยู่ครับก็เซเลสเตสคัมเซมาจากไหน ไอซอเลสก็เซโตเตสคัมเซเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมเล่ามาได้ยังไงเรื่องนี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ